ถ้าเขาอุ้มผมเป็นห่อศพเอ๋อเนี่ยต้องเป็นบังบอลเท่านั้นนะครับก็คือเรื่องทุกอย่างเรื่องทุกอย่างผมจะไม่ต่อแย่เขาเลยครับถ้า
โอเคต้องเป็น
เจ เค มีปัญหากับดัมเบิลเฮดในอนาคตอะกูจะไม่คุยละเดี๋ยวจะให้เป็นลุงอาติแทนโอเคปะน้อง
เอางี้ฟังนะเก็บไปคิด
อ่ะเอางี้เอางี้มึงไม่เอางี้มึงเอาเอาไง กูเนี่ยหลังจากนี้กูจะไม่ยุ่งกับมึงเอาไหมโอเคไหม
แต่มันห้าล้านไม่มีหรอกเงินนะห้าล้านอ่ะ
คนเราอะแม่กูไม่ยุ่งกับมึงตลอดเลยตลอดไปเลยเอาไหม
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปคิดแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นพี่ตอนนี้พี่ต้องไปนอนกับสาหร่ายก่อน
แต่ถ้าแต่ถ้าข้อเนี้ยขอสิบล้านไม่ยุ่งตลอดไป
มันต้องยุ่งอยู่แล้ว มันไม่มีหรอกไม่ยุ่งหรอก
เอา กูยุ่งกับมึงทีมึงก็มีปัญหาไงกูก็ไม่อยากยุ่ง
ว่าไงนะ
เข้าใจไหม กูยุ่งกับมึงทีนึงก็มีปัญหาทีนึง
ว่าไงนะ รออะไรอ่ะพี่พี่ก็เห็นนี่ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
เออ เอา กูก็ไม่อยากยุ่งไงไอสัตว์
ผมก็ไม่ได้อยากยุ่งเหมือนกันอ่ะ
ที่อะไรก็ไม่รู้
ไม่หรอกมึงจะให้กูเอา jackeyy เพื่อน love กูไปไว้ไหนมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
อุ้มกูดิอุ้มกูให้เอ๋อเลยเปย์อะมีฝีมือพอปะแค่เปย์อะทำได้ปะ
มันบอกมันจะไล่รถมันไม่ดีรถเนี้ย ขับพวก เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไม่ใช่ปัญหาหรอก
เอาไงมึงน่าจะชอบนะที่กูไม่ยุ่งกับมึงอะมึงน่าจะโอเคนะกูว่ากูดูนิสัยมึงละน่าเดี๋ยวมึงน่าจะโอเคเลยล่ะ
เออแต่มันเยอะไปเงินอ่ะใครจะไปให้มันเยอะ
อ่ะ ห้าเอ็ม อะ กูกูจะไม่ยุ่งกับมึงเนี่ยเอาเร็ว
เยอะไปพี่เยอะไปเยอะไปไปครับ มาถ้าเคสนี้เออก็ไม่ต้องยุ่งเคป่ะ เนี่ย ลากห่อด้วยเอาไหม
ๆเออ เอาที่เอาไปห่อเลยเอาไปห่อใหม่เลยอะถ้าถ้ามึงห่อเอ๋อเนี่ยกูไม่ยุ่งกับมึงเลย แต่มึงต้องอุ้มนะต้องต้องเป็นมึงต้องอุ้มนะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่สำรวยอยู่บ้านเหรอ อ้าว ไหนว่าอย่างเงี้ย
เอาก็มึงพูดกับกูไงกูก็คุยกับมึงไง
อยากขับเทสลามีเทสลาบ้างทุกคนกูจะลาก
แต่ถ้ามึงอุ้มเอ๋อเนี่ยกูเลิกยุ่งกับมึงเลยทุกอย่างจบปัญหาทุกอย่างจบไม่เสียตังค์ด้วยเอาไหม เอาไหม
เฮ้ยมีทุกคนมีมีเทสลาไหม
ถ้าเอาก็ไป ที ซี เนี่ยถ้ามึงอุ้มกูเอ๋อเนี่ยก็จบเนาะ
เฮ้ยมึงฟัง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 กูขอเทสลาได้ไหมอ่าพี่แจ็คพี่แจ็คปาโกปาโกปาโกเขาบอกว่าถ้าเกิดกูลากศพอ่าเป็นเป็นเป็นห่อศพเขาเออเขาจะไม่ยุ่งเลยจบเลย เอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอาเอ็มโฟก็ได้มามา กูลากให้มันกูลากให้มันกูลาก โมเจอยู่ไหนโมเจโมเจอยู่ไหน
ไปไป ที ซี เลยมึงไป ที ซี เลยมึงไปชุบ ที ซี เลยเดี๋ยวกูให้มึงห่อเลยเอา
โอ้เหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมทำไมอ่ะกูจะทำสัญญากับมึงนี่ไงเอา
เหลี่ยมจัดเลยเหลี่ยมปัดเลยดิ
ไอ้เหี้ยก็น้องมันไม่อยากยุ่งกับ กูกูไม่กูไม่ไม่ไม่คิดอะไรหรอกเออตามนั้นแค่นั้นเอง ยังไม่ต้องชุบกูได้ไป ที ซี ก็เดี๋ยวกูพูดในตอนตอนไปส่งก็ได้อะ ที ซี ได้ป้องกันมึงกันกูหนีด้วยอะ
ได้มาเลยมาเลยเอาห่อศพมาให้กูด้วยกับ เอาห่อศพกับ เอาห่อศพกับรถกูมาดิ ดูทีซีมาทีซี
แล้วถ้ามึงล่างไม่เออมึงให้อะไรกูอะ กูให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดกับมึงไปแล้วแหละ
โอ้โห
มึงเสนอมากูไม่กูไม่กูไม่ตั้งข้อเสนอด้วยอ่ะ กูใจให้มึงขนาดเนี้ยก็คิดเอา ว่าจะให้อะไรกูอะ
ลากเอ๋อมันก็ยากด้วยดิ
มึงมีแก๊งไง
ไม่มีบ้านด้วย
แล้วถ้ามึงลากกูไม่เอ๋อกูเอามึง แสนเดียวพอเอาไหม
ได้ได้เอาเดียวเดียวเลยเลยเลย
เออ มา ไปพากูไป ที ซี เลยเนี่ยบอกเลยเนี่ยพากูไปคุยเลย ที ซี ครับ
ทีซี
ที ซี ครับผมจะมาทำสัญญาถ้าผมหนีหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าผมตื่นขึ้นมาแล้วผมหนี ที ซี ยิงผมได้เลยนะ
ได้เดี๋ยวผมเรียก
บอลเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
โคเวอร์มา
ทีซีรอยิงนะรอยิงนะถ้าเขาหนีรอยิงนะเอ้โมจิมา
เลขเลขเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเหรอ
รถซ่อมยังอ่ะขอส่ง
ซ่อมแล้วเต็มหลอดอยู่เต็มหลอดอยู่
ห่อศพด้วยห่อศพด้วยห่อศพด้วย
ไม่มี
คืออะไรอ่ะ
ชุบเลยครับชุบเลยครับเดี๋ยวผมจะทำสัญญาเรื่องไอ้นี่เขา เดี๋ยวเขากลัวกลัวเขาจะไม่ไว้ใจไงก็เลยพามา ที ซี ให้เขาพามา ที ซี
แป๊บนึงนะคะ อันนี้เรื่องอะไรกันคะอธิบายก่อนได้ไหม
ก็เดี๋ยวชุบเขาขึ้นมาครับถ้าเขาหนีก็ยิงเขาเลยเขาบอกอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ผมบอกงี้
เขาจะหนีเขาเหลี่ยมยิงเลยนะ
ได้เลยครับผมได้เลยครับ แล้วก็ขอขอคนที่ทำสัญญาคนหนึ่งครับ เนี่ยครับระหว่างผมเนี่ยกับระหว่างจานคากับเนี่ยผมกับดัมเบิลเฮดเนี่ยที่มีปัญหากันนะครับ
ครับ
คือถ้าเขาอุ้มผมเป็นห่อศพเอ๋อเนี่ยต้องเป็นบังบอลเท่านั้นนะครับ ก็คือเรื่องทุกอย่างเรื่องทุกอย่างผมจะไม่ต่อแยเขาเลยผมจะเลิกยุ่งกับเขาเลย
โอเคต้องเป็น สักครู่นะ
ก็คือเรื่องจบอะเรียกง่ายๆว่าเรื่องจบดีกว่า
ใช่ครับแล้วแล้วถ้าเขาอุ้มไม่เอ๋อผมเขาโดนผมแสนหนึ่ง อ่ากูอยู่ทีซีกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มันอุ้มเดี๋ยวกูให้มันอุ้มเพื่อน
แล้วก็กระทืบมันต่อ
เออ
แค่คนนี้คนเดียวใช่ไหมครับ
บอลห่อมาแล้ว
ใช่ครับแค่บอลคนเดียวครับ
เลขอะไรพี่
เรื่องหนึ่งหนึ่งห้า
อะไรนะครับ
เอ่อปลด limit ไหมคะปลดเนาะ
เอ้าทำไมไม่เอามา
อันนี้ อุ้มอันนี้คืออุ้มได้เลยอุ้มได้อุ้มได้อยู่แล้วเนี่ยครับตอนเนี้ย
อุ้มเลยอุ้มเลยเฮ้ยมึงไม่เอาห่อมาละหนึ่งหนึ่งห้าเฮ้ย
นี่ไง เนี่ยลูกแปลงมา
มึงมึนมะเนี่ย เอ้า
แปลง
เฮ้ย
เลขพี่เลขแป๊บนึงผมรีบ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
นี่ทำทำอะไรวะพี่
พี่บอล
ถ้าเกิดกูอุ้มเลยเขาจบเรื่องให้เราอ่ะนั่นแหละ ได้ยังห่อ
เออแล้วเอา
เลขอะไรเลข
เอาเฮ้ย
งี้ก็ได้เอางี้ก็ได้บอล
อะไรพี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าไอ้ควาย
เอางี้ก็ได้แล้วแล้วก็รอบแบบ
ผมไม่ได้ยิน
ในในในรอบต่อต่อไปอ่ะถ้าถ้า
ต้องหูฟังอะไรอ่ะ
ถ้า เจ เค มีปัญหากับ Double Head ในอนาคตอ่ะ กูจะไม่คุยละเดี๋ยวจะให้เป็นลุงอาติแทนโอเคปะน้อง
ได้
โอเค
ได้เลย
ตามนั้น เอานี้อ่า
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น
เอาเลยเอาเลยครับต่อย
เอาเอา
ใจเย็นนะ
เลยต่อยเลย
สัญญาเสร็จแล้วไหมครับ
เออแต่ยังไม่ได้เขียนสัญญาเลยนะ
เอาเป็นว่าถ้าทีซีรับรู้แล้วมันก็ถือเป็นที่สิ้นสุดแล้วล่ะครับทีนี้ เพราะเดี๋ยวผมกลัวมันรีก่อนผมกลัวมันรีก่อนมันจะได้เออแบบ
ใช่ครับ
หลังดีนะนี่ โอเคไหมทีซี ทีรับรู้แล้วเนาะ
เออรอให้สัญญามันเสร็จก่อนดีกว่าไหมเผื่อ มีตุกติกกันอะ
มันมีตุกติกเหรอโอ้ถ้าถ้าเกิดทีซีรับรู้แล้วยังมีตุกติกอะผมก็คง
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับอันนี้ได้เลยครับ
ผมก็คงแบบ
มันมันแค่เคสเดียวไงมันแค่เคสเดียวมันแค่เคสเดียวครับ
ไม่ไม่นับถือทีซีแล้วล่ะครับ
ฝั่งเขาก็ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่มีอะไรหรอก
บอลมีอาการป่ะบอล
ไม่มี
อ๋ออยากกันไหมกระเป๋าอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งห้าเข้าวอให้หมด
โหเริ่มเริ่มห่อแล้วนะชุดปั๊มปั๊มโคพี่บอลด้วยนะตอน
แบบนี้นะ เราทีซี
เฮียน้ำมันแม่งก็ไม่เติมให้กูไอ้สัส กูตำรวจให้กูนะกูเติมน้ำมันนะ ไม่เวลากูลากกูไม่ได้ลากวนในเมืองหรอก มันมีกี่คนไม่ถึงสิบใช่ไหม เพราะเตรียมอ่ะอุ้ย ตัดกูโดนรถแบบชนยับเลย พี่ไปซ่อมก่อนนะพี่พี่ไปนี่ก่อนพี่ไปซ่อมที่พี่ก่อน แล้วน้ำมันน่ะ มันจูนใหม่เหรอ เอ็ม โฟร์ อ่ะ แปลกไหมอ่ะ
เอา เจอเอเลสเฉยไอ้สัตว์ แสนหนึ่ง ไอ้หนูน้อยในโลกกว้าง
พี่กินเหล้าโชว์ไปทีนึงเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ลงมารับก็ได้พี่งั้นอ่ะ
แสนหนึ่งได้หนู โอ้นะ
รถคันสีส้มไป